คู่แปดโทษทีครับเอกเขาคู่แปดออมทรัพย์สอสุวรรณรัง กับเอราวัณสิทธิ์ไผ่เงิน
สำหรับน้องออมสินน้อยนะคะสทหม่อง 5G ฝ่ายน้ำเงินนี้นะคะ อยู่ที่ค่ายสบุญนาคการช่างเหมือนกันนะคะสบุญนาคการช่างนี่มีส่งมาแข่งวันนี้ เห็นอยู่นี่ก็มีอยู่2คู่เหมือนกันนะคะ โหน่ารักมากเลยนะคะสำหรับค่ายนี้ พี่เลี้ยงก็คือ ขาวผ่อง ครูฝึกสอนช่างโน่ ช่างโน่เป็นสปอนเซอร์ของเราด้วยนี่คะใช่ไหมคะในงานนี้ สถิตินะคะชก4ครั้งนะคะชนะ2แพ้2ค่ะ แล้วก็ถนัดมากคือลูกเตะนะคะอายุ10ขวบอยู่ชั้นป.4 โรงเรียนอนุสรณ์สุขมาศนะคะโอ้โหฝ่ายน้ำเงินขึ้นมาก็ใส่กันเลยค่ะใส่กันไม่ยั้งเลย
และน้องมิมี่ฝ่ายแดงนะครับ มิมี่เพชรศรีมวยไทย ยังไม่เคยชนะ คราวนี้อาจจะมาวัดดวงกัน
ไม่วัดดวงสิวัดฝีมือรุ่นนี้ต้องฝีมือเท่านั้นไม่มีดวง
แล้วก็เป็นมวยเตะ9ขวบจากโรงเรียนรุ่งเรืองจินดา
9ขวบเท่าอายุนี้คือ9ขวบเท่ากัน สาวน้อยก็9ขวบ น่ารักจังเลย อันนี้เป็นมวยคู่ชิงแชมป์นะคะชิงแชมป์ของ ชิงแชมป์ถ้วยคณะราษฎรการพลเรือนของสสุวรรณรังนะคะ น้องมีมี่ฝ่ายแดงกับออมสินน้อยฝ่ายน้ำเงิน เตะกัน
วางบนวางล่างเลยหนักเลย อย่าวนเนี่ยวนเนี่ย ไปหมัดขวาแล้ววนนี่ต่อยหมัดขวาแล้ววนนี่
หมัดขวา
หมัดขวาวนนี่
เอาเตะหมัด โอ้โหหมัดซ้าย ซ้ายออมสินน้อยเข้าแก้มน้อยๆของน้องเลย น้องมีมี่มาในชุดสีชมพูน่ารักต้องให้มาก โอ้โห หมดยกที่หนึ่งค่ะ พี่เลี้ยงเล่นกันเลยโอ้โห เพราะว่าอันนี้เป็นรายการของการชิงแชมป์แต่ ไม่เป็นไรนะคะน้องน้องไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะคะน้องได้รางวัลนะคะลูกขาได้รางวัลค่ะเดี๋ยว ยังไม่ต้องลงนะคะยังไม่ต้องลงจากเวที อ่ะ
สู้ๆนะลูกนะ
ค่ะค่ะคือ ค่ะอันนี้นะคะของ
เสียไพรัตน์รุ่งศักดิ์นะครับสอรุ่งศักดิ์นะครับมอบเหรียญและเข็มขัด